สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการวัดน้ำหนักนะคะ ซึ่งอยู่ในหน่วยที่สี่นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้คือเรื่องการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและเป็นขีดกันนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักนะคะ ส่วนประกอบของเครื่องชั่งก่อน เครื่องชั่งเนี่ยมันมีหลายอย่าง วันนี้นะคะคุณครูจะเอาเครื่องชั่งนะคะ อย่างแรกนะคะที่เด็กๆจะได้เรียนรู้นั่นก็คือเครื่องชั่งสปริงนะคะ เครื่องชั่งสปริง เครื่องชั่งสปริงนะคะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ หน้าตาแบบนี้เคยเห็นที่ไหนบ้างเอ่ย อ่า ส่วนใหญ่ก็จะเห็นในพวกร้านค้านะคะ ที่ขายผักขายผลไม้หรือว่าขายพวกอาหารสดอะไรต่างๆ เหล่านี้นะคะ ตามตลาดนะคะ เครื่องชั่งสปริงนะคะ ส่วนประกอบของมันก็คือ หนึ่ง ได้แก่จานรอง เด็กๆจะเห็นไหมคะ จานรองนะคะ ที่เอาไว้วางสิ่งของที่เราจะชั่งนะคะ แล้วก็มี หน้าปัด นะคะ หน้าปัดก็คือตัวเลขนะคะ ตัวเลขทั้งหมดเลย ตั้งแต่ที่เราเห็นเนี่ยคือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ นี่คือตัวเลข บอกหน้าปัดนะคะ ต่อไป เข็มชี้น้ำหนักนะคะ เข็มชี้น้ำหนัก เห็นไหมคะ สีน้ำเงินตรงนี้นะคะ นั่นคือเข็มที่ชี้น้ำหนัก เวลาเราชั่งสิ่งของไปแล้วเนี่ย เข็มก็จะชี้นะคะ บอกน้ำหนักให้เรารู้ว่าค่าของน้ำหนักของสิ่งของนั้นเนี่ย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตัวเลขนะคะ ตัวเลขบนหน้าปัดนะคะ ตรงนี้คือส่วนโดยรวมเป็นส่วนประกอบของเครื่องชั่งสปริงนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ หลักและวิธีนะคะ ในการที่จะชั่งเกี่ยวกับเครื่องชั่งสปริงนั้นก็คือ หนึ่ง ก่อนชั่งเนี่ยเข็มจะต้องชี้น้ำหนักนะคะ ไปที่เลขศูนย์นะคะ เข็มชี้น้ำหนักต้องชี้ตรงตัวเลขศูนย์เท่านั้น เมื่อนะคะ เข็มชี้ไปอยู่ที่เลขศูนย์แล้วเนี่ย เราก็จะทำการวางสิ่งของเพื่อชั่งน้ำหนักดูได้นะคะ ต่อมาลำดับที่สองก็คือวางสิ่งของลงบนจานเครื่องชั่งนะคะ เมื่อเข็มชี้ไปที่เลขศูนย์แล้ว เราก็เอาสิ่งของวางบนเครื่องชั่งนะคะ วางบนจานเครื่องชั่งเลย ต่อไปอันดับที่สามก็คืออ่านเลขนะคะ บนหน้าปัดว่าเข็มชี้ที่ตัวเลขใด ตัวเลขนั้นจะบอกจำนวนของสิ่งของที่ชั่งอยู่ นะคะ ต่อไปลำดับที่สี่หน่วยนะคะ หน่วยที่ใช้บอกน้ำหนักของสิ่งที่ชั่งเนี่ยก็จะมีกิโลกรัมกับขีดนะคะ กิโลกรัมและขีดเนี่ยนะคะ มีวิธีวัดหรือว่ามีมาตราในการวัดดังนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง กิโลกรัมจะเท่ากับ สิบ ขีด หรือ หนึ่ง ขีดเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม แต่วันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของกิโลกรัมและขีดนะคะ เราก็จะยึดตรงนี้ค่ะ หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับ สิบ ขีด หรือ สิบ ขีดเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัมนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อมาเรามาดูนะคะ การวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีด ตาชั่งแบบนี้นะคะ เด็กๆคงเคยเห็นนะคะ แต่ว่าตาชั่งเนี่ย มันจะมีตัวเลขนะคะ ที่บอกเนี่ยอยู่บนหน้าปัดเนี่ยนะคะ ที่เราเห็นเนี่ย บางที่เนี่ยก็มีความไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะแล้วแต่ว่าแต่ละเครื่องชั่งนั้นรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ อย่างเช่นเครื่องชั่งอันเนี้ยสามารถรับน้ำหนักได้ถึง เจ็ด กิโลกรัมนะคะ เพราะว่ามีค่าอยู่ที่เลขเลขเจ็ดนั่นเองนะคะ ตรงนี้ อ่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ตัวเลขที่เราเห็นก็จะมีช่องทั้งหมดนะคะ เนี่ย เด็กๆจะเห็นว่าตัว ตัวเลขที่อยู่บนหน้าปัดนะคะ จะมีด้วยกันคือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทีนี้เด็กๆดูนะคะ ขีดที่เราเห็นขีดเล็กๆตรงเนี้ยนะคะ ครูอาจจะขีดไม่ตรงนะ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย ถ้านับดูแล้วเนี่ย จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบ ขีดนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบ ขีด ถ้านับดูนะคะ ลองนับดูก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ นะคะ มีอยู่ทั้งหมด สิบ ขีด เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อนับนะคะ เส้นเล็กๆนะคะ เส้นขีดสั้นๆเนี่ย นับมาได้ สิบ ปุ๊บ มันก็จะมาหยุดอยู่ที่เลข หนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับ สิบ ขีด เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ เมื่อเรานับจาก ศูนย์ มาถึงเลข หนึ่ง จะได้เท่ากับ สิบ ขีด เราเรียกว่าเป็น หนึ่ง กิโลกรัม ตามนี้นะคะ ต่อมา เด็กๆไปดูนะคะ เมื่อกี้นี้เรานับขีดที่สั้นๆใช่ไหมคะ ต่อมาเนี่ยเด็กๆจะเห็นว่าในขีดสั้นๆเนี่ยก่อนที่จะเลขศูนย์มาถึงเลขหนึ่งเนี่ยนะคะ ในระหว่างในระหว่างช่องตรงนี้ เลขศูนย์ถึงเลขหนึ่ง เด็กๆจะเห็นเส้นที่ยาวกว่าเส้นอื่นๆนิดนึงนะคะ ตรงนี้เรานับได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ได้ ห้า เพราะฉะนั้น ห้า ขีด ห้า ขีด เท่ากับครึ่งกิโลกรัมนะคะ ห้า ขีดเท่ากับครึ่งกิโลกรัม เด็กๆอาจจะงงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพอเราเรียนรู้กันไปแล้วเนี่ย เด็กๆก็อาจจะเข้าใจนะคะ ก็ไม่งง มันไม่ยากนะคะ ตรงนี้เรารู้แล้วนะคะ เรื่องของขีดกับ เอ่อ เรื่องของกิโลกรัมนะคะ ต่อมาเราลองมาดูนะคะ การอ่านค่าน้ำหนักของสิ่งของเป็นกิโลกรัมและเป็นขีดนะคะ ตัวอย่างที่เราเห็นตัวอย่างแรกเลยนะคะ ตรงนี้ อ่ะ เรามาดูนะคะ กุ้งหนักกี่กิโลกรัม เด็กๆดูค่ะ เขาบอกว่ากุ้งนะคะ หนัก สองกิโลกรัมห้าขีด หรือ สองกิโลกรัมครึ่ง เด็กๆดูนะคะ เข็มตัวเลขที่ชี้ไป มันอยู่ในระหว่างเลขสามกับเลข เลขสองนะคะ และเมื่อเรานับไปเนี่ยนะคะ เลย เลยเลขสองไปแล้ว เราก็จะถือว่าเป็น สองกิโล และเราก็นับขีดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปอยู่ตรงที่ช่องขีดเล็กๆ แต่ที่ยาวที่สุดนั่นคือ ห้า ขีดนะคะ เพราะฉะนั้นกุ้งหนัก สองกิโลกรัมห้าขีด หรือเราเรียกว่า สองกิโลกรัมครึ่งนั่นเองนะคะ ต่อมา ตรงนี้ล่ะคะ ดูแตงโมค่ะนะคะ แตงโมหนักกี่กิโลกรัมกี่ขีด อ่ะ เด็กๆลองดูนะคะ แน่นอนเข็มอยู่ในระหว่างเลขสองและเลขสาม เพราะฉะนั้นแตงโมอันนี้เราจะต้องรู้แน่นอนว่าหนักกี่กิโลคะ อ่า ใส่เลยหนัก สองกิโลกรัมแน่นอน แต่จะเป็นกี่ขีดล่ะคะ อ่า เรามาลองนับกันดูนะคะ จะเป็นกี่ขีด ดูค่ะ นับเลยจากเลขสองไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นแตงโมนะคะ แตงโมลูกนี้ผลนี้หนักเท่าไหร่คะ สองกิโลกรัม เจ็ดขีดนะคะ เจ็ดขีด เพราะเลยเส้นเลขห้านับไปเลยจากเลขสองนะคะ นับไปได้เจ็ดขีดนั่นเอง ต่อมาค่ะ มาดูทุเรียนค่ะ ทุเรียนหนักเท่าไหร่คะ เราดูที่เข็ม เข็มยาวไปอยู่ที่เลยระหว่างเลขสามกับเลขสี่นะคะ อยู่ระหว่างเลขสามกับเลขสี่ เพราะฉะนั้นเมื่ออยู่ระหว่างเลขสามกับเลขสี่ ไม่เกินเลขสี่ จะ เราก็รู้เลยว่าทุเรียนอันนี้จะต้องหนักกี่กิโลกรัมคะ อ่า ต้องหนัก สามกิโลกรัมแน่นอน แต่กี่ขีดล่ะคะ นับขีดไปจากตัวเลขสามแล้วนับไป หนึ่ง สอง อ่า เพราะฉะนั้นทุเรียนหนักสอง สามกิโลกรัม สองขีดนะคะ สามกิโลกรัม สองขีด ใส่เลขสองลงไป ต่อมานะคะ ฟักทอง ฟักทองหนักกี่กิโลกรัมคะ อ่า เรามาดูนะคะ มันอยู่ระหว่างเลขสี่กับเลขห้านะคะ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าฟักทองนี้ต้องหนัก สี่กิโลกรัมแน่เลย แต่ว่าจะหนักกี่ขีดคะ อ่ะ เราก็ต้องมานับดูนะคะ เลยเลขสี่ไปเท่าไหร่นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปหยุดอยู่ที่ห้าขีด เพราะฉะนั้นฟักทองหนัก สี่กิโลกรัม ห้าขีดนั่นเองนะคะ ตรงนี้คงไม่ยากนะคะ ถ้าเด็กๆนับขีดแล้วก็ดูนะคะ ตัวเลขเป็น ต่อมาค่ะ วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ และ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการวัดน้ำหนักนะคะ อ่ะ เรามาดูนะคะ หน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ค่ะ ข้อที่หนึ่งบอกว่าโยงเส้นจับคู่เครื่องชั่งกับน้ำหนักให้ถูกต้องนะคะ มีอยู่ด้วยกันสี่ข้อ อ่ะ เรามาดูนะคะ เอ่อ เครื่องชั่งแรกคืออะไรเอ่ย น่าจะเป็นส้มเนาะ อ่ะ เป็นส้ม เป็นทุเรียน เป็นแตงโม และก็เป็นมะละกอนะคะ ขวามือ ขวามือบอกว่ามี สองกิโลกรัม ห้าขีด หนึ่งกิโลกรัม สองขีด สองกิโลกรัม แปดขีด และ หนึ่งกิโลกรัม เจ็ดขีด อ่ะ เรามาดูกันค่ะว่าส้มมีน้ำหนักเท่าไหร่ อ่ะ เราไปดูนะคะ ส้มอยู่ระหว่างเลขหนึ่งกับเลขสอง แน่นอนต้องกี่กิโลกรัมคะ หนึ่งกิโลกรัมแน่นอน แต่นับไปค่ะว่าได้กี่ขีด เด็กๆลองนับสิคะ จากเลขหนึ่งไปกี่ขีดเอ่ย หนึ่ง สอง อ่ะ ไปชี้ที่สองขีด เพราะฉะนั้น ส้มหนัก หนึ่งกิโลกรัม สองขีด เราได้แล้วโยงเส้นลงไปเลยนะคะ ต่อมาข้อสองค่ะ ทุเรียน ทุเรียนหนักกี่กิโลกรัมคะ อ่า เข็มชี้ไประหว่างเลขสองและเลขสาม ต้องสองกิโลกรัมแน่นอน กี่ขีดคะ นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า เพราะฉะนั้นทุเรียนหนัก สองกิโลกรัม ห้าขีดนะคะ โยงเส้นขึ้นไปอยู่ด้านบน ต่อมาข้อที่สาม แตงโมค่ะ หนักเท่าไหร่ อยู่ระหว่างเลขหนึ่งกับเลขสอง เพราะฉะนั้นแตงโมต้อง หนึ่งกิโลกรัมแน่นอน หนึ่งกิโลกรัมกี่ขีดคะ นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และ เจ็ด อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ แตงโมหนัก หนึ่งกิโลกรัม เจ็ดขีด โยงเส้นไปเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สี่ มะละกอหนักเท่าไหร่คะ อ่า เรารู้แล้วนะคะ เหลืออยู่แค่เพียงข้อเดียว เพราะฉะนั้นมะละกอหนัก สองกิโลกรัม แปดขีดนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ อ่านน้ำหนักและเติมคำตอบ อ่ะ เรามาดูกันนะคะ ผลไม้ชนิดนี้คืออะไรเอ่ย ฝรั่งหรือเปล่าเอ่ยนะคะ เป็นสีเขียวๆ คุณครูไม่ทราบเหมือนกันว่าคืออะไรอ่ะ เป็นฝรั่งก็แล้วกันนะคะ อ้อ เขาบอกว่าฝรั่งค่ะลูก ฝรั่งหนัก หนักเท่าไหร่คะ เรามาช่วยกันดู อ่า อยู่ระหว่างเลขสามกับเลขสี่ เพราะฉะนั้นฝรั่งต้องหนัก สามกิโลกรัมแน่นอน แต่กี่ขีดคะ ลองนับไปดูช่วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นฝรั่งหนัก สามกิโลกรัม ห้าขีดค่ะ ต่อมา ข้อที่สอง ผักกาดขาวหนักเท่าไหร่คะ ผักกาดขาว อ่า เรามาดูนะคะ เลยเลขหนึ่งมาอยู่ระหว่างเลขหนึ่งกับเลขสอง หนึ่งกิโลกรัมแน่นอน แต่กี่ขีดคะ นับไป จากเลขหนึ่งนะคะ นับจากเลขหนึ่งมาเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า เพราะฉะนั้นผักกาดขาวหนัก หนึ่งกิโลกรัม ห้าขีดค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากนะคะ เด็กๆ ต่อไปข้อที่สาม ข้อสาม มังคุดหนักกี่กิโลกรัม กี่ขีดคะ อ่า อยู่ระหว่างเลขสองกับเลขสาม สองกิโลกรัมแน่นอน กี่ขีดละลูกนับไป หนึ่งและสอง เพราะฉะนั้นมังคุดหนัก สองกิโลกรัม สองขีดนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ มันเทศ มันเทศหนักเท่าไหร่ลูก มันเทศ อ่า อยู่ที่เลขอะไรพอดีเลย อยู่ที่เลขสี่พอดีเลย ไม่เลยไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้มันเทศหนัก สี่กิโลกรัม ขีดไม่มี จำนวนขีดไม่มีนะคะ คือหนัก สี่กิโลกรัมพอดีเป๊ะๆเลยนะลูก ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ลิ้นจี่ ลิ้นจี่หนักเท่าไหร่คะ กี่กิโลกรัม กี่ขีด ลิ้นจี่ อ่า ลิ้นจี่อยู่ระหว่างหนึ่งกับสอง เพราะฉะนั้นต้อง หนึ่งกิโลกรัมแน่นอน กี่ขีดคะ นับไป หนึ่ง สอง และ สาม ลิ้นจี่หนัก หนึ่งกิโลกรัม สามขีดนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ น้อยนา น้อยนาหนักเท่าไหร่ อ่า ไปดูเข็มนะคะ ชี้ไประหว่างเลขสองกับเลขสาม นับเลยค่ะ สองกิโลกรัมแน่นอน จากเลขสองนับไปขีดเล็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก นะคะ เพราะฉะนั้นน้อยนานะคะ หนัก สองกิโลกรัม หกขีด เห็นไหมคะ ไม่ยากนะคะลูก ต่อไปในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เขียนเข็มชี้น้ำหนักที่หน้าปัดตามน้ำหนักที่กำหนดให้ อ่ะ เรามาดูนะคะ ข้อหนึ่ง แครอทหนัก หนึ่งกิโลกรัม สี่ขีด หนึ่งกิโลกรัม สี่ขีด เข็มนะคะ ที่จะชี้ไปต้องอยู่ระหว่างเลขอะไรคะ อ่า อยู่ระหว่างเลขหนึ่งกับเลขสองนะคะ แน่นอน หนึ่งกิโลกรัมต้องเลยหนึ่งไป แล้วเราก็นับเลยค่ะ ไปสี่ขีด หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า เมื่อเรานับแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือ ตรงไหนเอ่ย นี่เรานับตรงนี้ ตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม และสี่ เพราะฉะนั้นจะหยุดอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็เขียนเข็มนะคะ ลากจากจุดตรงกลางเลย ชี้ไปที่ นี่นะคะ หนึ่ง กิโลกรัม สี่ขีด ต่อมาข้อที่สอง อ่า ข้อสอง ชมพู่หนัก สาม กิโลกรัม แปดขีด สาม กิโลกรัม แปดขีด จะต้องไปอยู่ระหว่างเลขอะไรกับเลขอะไรคะ อ่า สาม กับสี่ แน่นอน เพราะฉะนั้นเมื่ออยู่ สาม กับสี่ นับไป แปด ขีด อ้าว นับเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด ต้องอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ไม่เลยเลขสี่ไป อ้าว เราก็ทำไมคะ เขียนเข็ม เข็มชี้มา เขียนสวยๆนะคะลูก อ่า ชี้มา ตรงนี้นะคะ เลขแปดพอดี เดี๋ยวคุณครูเขียนให้ตรงๆก่อนนะคะ คุณครูใช้เมาส์อาจจะเขียนเส้นไม่ค่อยตรงนะคะ แต่ลูกๆพยายามเขียนให้ตรงนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะคือ สาม กิโลกรัม แปด ขีด ต่อไปข้อที่สาม ส้มโอหนัก สอง กิโลกรัม สอง ขีด สอง กิโลกรัม สอง ขีด แน่นอนต้องอยู่ระหว่างเลข สอง กับเลข สาม อ้าว สอง กิโลกรัม สอง ขีด นับค่ะ ช่วยกันนับ ถัดจากเลขสองไปนะคะ คือ หนึ่ง และ สอง หยุดอยู่ตรงนี้นั่นเอง อ่ะ เราก็มาเขียนนะคะ เข็ม เขียนเข็มมาเลย ถึงเลข สอง คุณครูใช้เมาส์ มันอาจจะเขียนไม่ตรงนะคะ เด็กๆก็ลองฝึกดูนะคะลูก อ่ะ เขียน ขอเขียนจากตรงนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ ไม่ตรงอีก เด็กๆทำเองนะคะ เด็กๆก็ลองดู เด็กๆอาจจะเขียนได้ตรงและสวยกว่า ใช้ไม้บรรทัดลากเอานะคะลูก นี่ตรงนี้นะคะ คือ อ่า เลขสองนะคะ สองขีด เป็นส้มโอหนัก สอง กิโลกรัม แล้วก็อีก สอง ขีดนั่นเอง ต่อมาค่ะ แตงไทยหนัก สี่ กิโลกรัม เก้า ขีด สี่ กิโลกรัม เก้า ขีด จะต้องอยู่ที่ระหว่างเลข สี่ กับเลข ห้า ใช่ไหมคะ สี่ กิโลกรัม เก้า ขีด แน่นอน อ่ะ เรามาช่วยกันนับค่ะ จาก สี่ ใช่ไหมคะ นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้ อยู่เกือบเลข ห้า เลยนะคะ เพราะฉะนั้นขีดเข็ม เขียนเข็มนาฬิกาไป ไม่ใช่นาฬิกาค่ะ เขียนเข็มตาชั่ง คุณครูขอโทษทีนะคะ อ่ะ เอาใหม่ เขียน ไปที่ไม่ตรง ครูก็พยายามบังคับมือแล้วนะคะ แต่ว่ามันไปไม่ถูก อ่ะ เอาใหม่ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จจะอยู่ที่นั่นนะคะลูก อ่ะ เอาเป็นว่าตรงนี้แล้วกัน ครูครูคิดว่าเด็กๆคงจะเข้าใจแล้วก็ทำได้นะคะ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือการทบทวนบทเรียนนะคะลูกนะ แล้วก็ขอให้เด็กๆตั้งใจนะคะ ทำให้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ